อหิวาตกโรคระบาดสมัยร.2 ศพเกลื่อนแม่น้ำ ยิงปืนใหญ่สวดพระปริตรรักษาศีลไล่โรคระบาด หาลงปีมะโรงอหิวาตกโรคระบาดครั้งใหญ่ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2ในปีมะโรงโทศกจุลศักราช 1182 ตรงกับพ.ศ. 2363 เกิดเหตุโรคระบาดครั้งใหญ่ในสยามเนื่องมาจากอหิวาตกโรคที่ทำให้มีคนล้มตายไปกว่า 30,000 คน ศพเกลื่อนกลาดไปทุกแห่งลอยอยู่เต็มแม่น้ำลำคลอง อหิวาตกโรคคือโรคระบาดที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียในระบบทางเดินอาหาร จะมีอาการท้องร่วงเป็นน้ำและอาเจียน ทำให้ร่างกายขาดน้ำอย่างรุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิต มีพาหะคือแมลงวัน โดยเชื้อโรคมักอยู่ในน้ำหรืออาหารที่ปนเปื้อน อหิวาตกโรคหรือที่คนไทยเรียกกันว่าโรคห่าหรือโรคไข้ป่วงใหญ่ ปรากฏในพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่2พระนิพนธ์สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพว่าเมื่อเดือน 7 ปีมะโรงโทศกนั้นอหิวาตกโรคหรือที่เรียกในเวลานั้นว่าไข้ป่วงใหญ่เริ่มมาเกิดขึ้นเป็นคราวใหญ่ที่ผู้คนเป็นอันตรายมากกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงบรรยายถึงเหตุร้ายก่อนโรคจะระบาดว่าทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือมีแสงเพลิงติดอยู่ในอากาศเรียกว่าทุมเพลิงและหลังจากนั้นอหิวาตกโรคก็ระบาดเข้าสู่สยามสันนิษฐานว่าระบาดขึ้นที่เกาะหมากปีนังก่อนจากนั้นก็ระบาดเข้ามาทางหัวเมืองตะวันตกเรื่อยเข้ามาถึงแม่น้ำเจ้าพระยาจนชาวเมืองสมุทรปราการล้มตายจำนวนมากชาวบ้านบางก็อพยพหนีมากรุงเทพหนีไปเมืองอื่นบ้างจากนั้นจึงเริ่มระบาดที่กรุงเทพเมื่อค่ำคืนของขึ้น6ค่ำเดือน7ตรงกับวันพฤหัสบดีที่18พฤษภาคมปีพ.ศ. 2363 กรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงอธิบายว่าอหิวาตกโรคครั้งนี้ร้ายแรงที่สุดเท่าที่คนสมัยนั้นจำได้ไม่เคยมีครั้งใดที่ผู้คนล้มตายมากอย่างครั้งนี้สภาพบ้านเมืองก็เต็มไปด้วยศพตั้งแต่ในวัดไปจนถึงแม่น้ำลำคลองชาวบ้านหนีออกจากบ้านกลายเป็นเมืองร้างไม่มีผู้คนดังในพงศาวดารความว่า คนตายทั้งชายทั้งหญิงศพที่เอาไปทิ้งไว้ในป่าช้าแลศาลาดินในวัดสะเกตวัดบางลำพูวัดบพิตรพิมุขวัดประทุมคงคาแลวัดอื่นๆกายกันเหมือนกองฟืนที่เผาเสียก็มากกว่ามาก ถึงมีศพลอยในแม่น้ำลำคลองเกลื่อนกลาดไปทุกแห่งจนพระสงฆ์ก็หนีออกจากวัดคฤหัสถ์ก็หนีออกจากบ้านถนนหนทางก็ไม่มีคนเดินตลาดก็ไม่ได้ออกซื้อขายกันต่างคนต่างกินแต่ปลาแห้งพริกกับเกลือเท่านั้นน้ำในแม่น้ำก็กินไม่ได้ด้วยอาเกียนไปด้วยซากศพ เหตุการณ์เลวร้ายมากกว่าครั้งไหนๆจนรัชกาลที่2มีรับสั่งให้ตั้งพระราชพิธีอาพาธพินาศคล้ายกับพิธีตรุษประกอบพระราชพิธีพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทมีการยิงปืนใหญ่รอบพระนครตลอดคืนจากนั้นอัญเชิญพระแก้วมรกตและพระบรมสารีริกธาตุออกแห่รอบพระนครโดยมีพระราชาคณะและพระสงฆ์ในขบวนสวดพระปริตรประพรมน้ำพระปริตรไปในขบวนแห่นั้นด้วย ยิงปืนใหญ่รอบพระนครตลอดรุ่งคืนหนึ่งแล้วเชิญพระแก้วมรกตและพระบรมธาตุออกแห่ มีพระราชาคณะไปในกระบวนแห่โปรยทรายประน้ำพระปริตรทั้งทางบกทางเรือ รัชกาลที่2ก็ทรงศีลทรงสละพระราชทรัพย์ซื้อชีวิตสัตว์สี่เท้าสองเท้าปล่อยนักโทษเว้นแต่ข้าศึกชาวพม่าแล้วก็ห้ามราษฎรทำปาณาติบาตให้พระบรมวงศานุวงศ์แล้วก็ข้าราชการทรงศีลหรือถือศีลตามความสมัครใจและมีพระบรมราชานุญาตให้ละเว้นกิจการงานราชการที่ไม่จำเป็นลงก่อนชั่วคราวโดยมีรับสั่งให้คนเหล่านั้นกลับไปบำรุงดูแลครอบครัวของตน โดยบอกว่าประเพณีสัตว์ทั้งหลายภัยมาถึงก็ย่อมรักชีวิตบิดามารดาภรรยาและบุตรญาติพี่น้องก็เป็นที่รักเหมือนกันทั่วไปจะได้ไปรักษาพยาบาลกันแต่ผลของการทำพิธีกลับไม่ได้ทำให้โรคหายราษฎรแล้วก็พระภิกษุที่เข้าร่วมกระบวนแห่และหามพระพุทธรูปก็ล้มลงขาดใจตายที่กลับมาบ้านแล้วตายก็มีมากในการระบาดครั้งต่อไปจึงยกเลิกการกระทำพระราชพิธีนี้เสีย พงศาวดารระบุว่าโรคนี้ชอบที่โสโครกโสมมคนตายมากคนที่บ้านเรือนสะอาดก็ตายน้อยอหิวาตกโรคโรคระบาดอยู่ราว15วันครั้นเมื่อถึงแรม7ข้ามเดือน7ตรงกับวันเสาร์ที่3มิถุนายนปีพ.ศ. 2363 อหิวาตกโรคก็เริ่มซาลงไปเมื่อสำรวจคนตายในกรุงเทพแล้วก็หัวเมืองใกล้เคียงแล้วมีประมาณ 30,000 คนผู้หญิงตายมากกว่าผู้ชายประมาณ2ใน3ต่อจากนั้นเมื่อการระบาดที่กรุงเทพสงบแล้วจึงได้ระบาดต่อไปทางเหนือ